ตอนนี้ก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วการเมืองกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงฮะมีการฟันธงบอกว่าเดือนสิงหาคมสู่เดือนการเปลี่ยนแปลงจริงไหมก็อย่างที่ผมเรียน จริงแต่คงจะยื้อไปถึงสิ้นเดือน สิงหาคมนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องการเมืองร้อนๆที่กำลังโหม กระหน่ำรัฐบาลและโหมกระหน่ำนักการเมืองจากทุกสีทุกฝ่ายเลยทีเดียว
รัฐบาล มีโครงการเรือธง Flagship Project Digital Wallet จบแล้ว ไม่ได้ทำนะครับ
ไม่ไม่ได้จบฮะ
จบครับไม่ได้
ทำไปทำไปบางสุบางกรุ๊ปแล้วแต่วันนี้ ต้องโฮเงินไว้เพราะมาเจอภาษีทรัมป์เข้าไป
อ่ะผม
ถ้าถ้าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าภาคอุตสาหกรรมหรือภาคเกษตรที่โดนเอฟเฟกต์เนี่ยเราต้องดูว่าจะทำยังไงไม่ให้โรงงานเจ๊งไม่โรงงานปิดคนตกงาน
งั้นงั้นผม งั้นผมถามท่านนิดเดียว ตอนที่เราจะให้เงิน ที่เป็นลักษณะ digital wallet จริงๆมีบล็อกชงบล็อกเชนคุยว่าทำเสร็จหมดแล้วระบบ payment system อะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ให้กับคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ทำไมตอนนั้นถอดใจไม่กล้าทำต่อครับ
ตังค์ไม่พอจริงๆแล้วเนี่ยเพราะเราจะต้องเก็บเงินไว้ เพื่อแก้ปัญหาวันนี้ถ้าเราจะเพิ่มเพดานหนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ควรทำ
อ่ะโอเค อันที่สอง Entertainment Complex ก็อย่างสภาพการอย่างที่เห็นแม้แต่บรรจุเป็นร่างพระราชบัญญัติเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็ไม่รู้จะยุบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับพิจารณาในวาระแรกเนี่ยยังทำไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ก็เรือธงเหมือนกัน
คือปัญหาคือว่า ในเมื่อคอรอมอเข้ามาใหม่ตั้งสิบกว่าคน ก็ควรจะให้เขาได้รีวิวกันหน่อยเพราะเนื่องจากว่ามันมีคนค้านอยู่จำนวนหนึ่ง
ซึ่งเขาไปแล้ว
ฮะ
เขาไปแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่ได้สนใจพรรคร่วมค้าน แต่ผมใส่ว่าเออมีหลายกลุ่มของประชาชนที่ยังไม่เข้าใจยังมีอยู่
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่เขาเพื่อความเป็นธรรมเขาควรที่จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงไงเพราะเขาจะได้ สนับสนุนกันถูกเพราะมันเป็นพรรคร่วมด้วย
โอเค อันที่สาม ผม ฟังท่านรัฐมนตรีมณพร เรื่อง Land Bridge อันนี้ก็เหมือนกัน
ถ้าพบว่าใครเมินเฉยนิ่งเฉยนะครับระดับทั้งจังหวัดทั้งผู้การทั้งผู้ว่าระดับอำเภอทั้งนายอำเภอทั้งผู้ กำกับสถานีตำรวจหัวหน้าสถานีตำรวจหรือแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าเราไม่รัก พื้นที่ชุมชนที่เราอยู่แล้วเราจะไปรักใครได้เราไม่รักประเทศชาติเราจะไปอยู่กันยังไงนะครับเพราะนั้นถ้ามีปัญหา นะครับ อย่างน้อยในช่วงสามเดือนนี้จะแสดงให้เห็นแล้วก็จะทำต่อไป ติดขัดที่ตรงไหนถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรามีมาตรการนะครับจับนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ ผู้ว่านายอำเภอผู้กำกับผู้การจังหวัดถ้าสามารถไม่มีสามารถในการที่จะแก้ไขปัญหาและมีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วย ขั้นแรกก็คือจะย้ายออกจากพื้นที่ทันที แล้วดำเนินคดีตามสภาพความผิดที่เกิดขึ้น ไม่ต้องรอให้กระบวนการต่างๆนะครับในตัวชี้วัดที่เรามีอยู่และในการข่าวทั้งหมดนะครับเรามีหมดเนี่ยถ้าดำเนินการไปแล้วสามารถที่จะยืนยันได้เนี่ยเราย้ายทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องการมาข่มขู่กันแต่อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ใช้ กำปั้นเหล็กในการจัดการปัญหานะครับเราทำทั้งถุงมือกำมะหยี่และกำปั้นเหล็กเรามีทั้งคนที่ทำดีเราให้คุณเราตอบแทนให้สามารถทำหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้นใครที่มีส่วนร่วมได้รับผลประโยชน์และมีปัญหาเราจะจัดการทันทีในเบื้องต้นโดยการย้ายออกจากพื้นที่ทันทีนะครับอันนี้อยากฝากให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องรับรู้รับทราบด้วยว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการที่เราจะแสดงให้เห็นและจะใช้ความเข้มข้นนี้ต่อเนื่องต่อไป
อยากจะเช็คความตั้งใจทำงานของสสฝ่ายรัฐบาลหน่อยครับขออนุญาตนับองค์ประชุมครับขอผู้รับรองด้วยครับ
นับองค์ประชุม
ครับครับ
นี่คือประชาธิปไตยก็โอเคละประชาธิปไตยประชาธิปไตยมีหน้าที่ในการนับองค์ประชุมเหรอครับ
ครับครับ
ผมขอบอกให้พี่น้อง
ไม่เป็นไรครับ
ประชาชนเนี่ยได้รู้เลยนะครับว่า
เป็นสิทธิ์ครับ
นี้คือวิธีการของพรรคไหนก็แล้วแต่พรรคฝ่ายค้านไม่ได้สร้างสรรค์ครับพี่น้อง
ครับครับ ครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับเป็นสิทธิ์ของเขา
ก็สิทธิ์ก็สิทธิ์ครับ
ครับครับเอาละ
แต่ผมต้องการพูดแบบนี้
ครับครับ
เดือนนี้อย่านับเลยครับ ค่อยไปนับเดือนหน้า ให้ประชุมงบประมาณมันเสร็จก่อนงบประมาณเสร็จนับก็นับเลย
นายเฉลิมพงษ์แสงดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคประชาชนครับวันนี้ผมเห็นสมาชิกในห้องประชุมครับบางตาครับอยากจะเช็คความตั้งใจทำงานของสสฝ่ายรัฐบาลหน่อยครับขออนุญาตนับองค์ประชุมครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองครบนะครับ มีผู้ขอนับองค์ประชุมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ ท่านท่านรองเรียบร้อยแล้วครับ ไม่อยากอภิปรายแล้วเหรอ ฮะ ไม่อยากอภิปรายแล้วเหรอ เชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมนะครับ ตอนนี้อยู่ไกลกันมากมั้งครับเนี่ยอยู่ตามห้องอนุห้องกรรมาธิการ ห้องงบประมาณ นะครับ เอาวิปช่วยแจ้งแจ้งกันหน่อยนะครับ ไม่ให้มันขัดแย้งกันเยอะคือว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเรานับแบบขานชื่อเนี่ยนะครับบางจังหวัดจะต้องนอนค้างอีกหนึ่งคืนนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอพิจารณาว่าให้ท่านกรรมาธิการงบทั้งอนุทั้งหลายนะครับได้ไปประชุมนะครับแล้วก็ไปตอบข้อซักถามแล้วก็ไป ไปคุยกับข้าราชการที่เขามาชี้แจงนะครับวันนี้ขอปิดประชุมครับ
สมมุติว่า ผมผิดสมมุตินะครับ ในข้อ สังเกตหรือในข้อกล่าวหาต่างๆที่ทุกคนบอกมาเนี่ยอย่างการจ่ายค่าปรับ ห้าแสน ต่อปีที่ถ้าจำไม่ผิดเคยมีที่เขาที่เขานำเสนอมาถามว่าพวกผมจ่ายได้ไหมครับ สบายๆอยู่แล้วนะครับ ถามว่าที่ดินที่ไม่ได้อยู่บนเขากระโดงด้วยใน ห้าพัน ไร่ที่เป็นของตระกูลผม ที่มีเป็นสัดส่วนแค่เพียงนิดเดียวนะครับใน ห้าพัน ไร่นั้น กระทบธุรกิจครอบครัวผมไหมครับถ้าผมจะจัดการ ยกคืนให้แล้วก็ ปรับเปลี่ยนสถานที่ไม่กระทบนะครับ ถ้ากระทบก็อย่างมากแป๊บเดียวนะครับ คำถามที่ผมอยากจะถามคือ แล้วทำไมล่ะครับพวกผมจะต้องยืนหยัดอยู่แบบนี้ในสถานการณ์นี้ ให้มันมีข้อคอรหาให้มีปัญหาทางการเมืองกระทบพรรคผมขนาดนี้ อยากให้ฝากเป็นข้อคิดครับถ้าเกิดพวกผมเนี่ยในฐานะพ่อเมือง ยัง ยอมต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อพี่น้องประชาชนแล้วเราแพ้คดีนี้หรือยอมคดีนี้เนี่ยเอาแค่ตัวพวกผมรอดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านตาดำๆในจังหวัดบุรีรัมย์อีก สี่พัน กว่าไร่ครับ เขาไม่มีทางสู้แน่นอนครับ นั่นคือเหตุผลที่พวกผมต้องยืนอยู่ตรงนี้ถามว่าเงินนิดเดียวในการเคลียร์เรื่องนี้ให้จบในเชิงของทางกฎหมายนะครับ จ่ายค่าชดเชยนะครับไม่มีปัญหา ที่ดินนิดเดียวมีปัญหาไหมครับไม่มีปัญหา มันเป็นเรื่องนี้ต่างหากว่าทำไมผมต้องยืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับผมเชื่อว่าความจริงจะประจักษ์
ในเชิงปรากฏการณ์ก็ปรากฏว่ามีการถล่ม นะครับกกต.ก็มีการสรุปเรื่องสำหรับอนุกรรมการนะครับก็มีการลงมติชัดเจนนะ ให้มีการเอาผิดจำนวนสองร้อยยี่สิบเก้าคนและสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนกรณีหัวสว นะครับในขณะที่ ดี เอส ไอ ก็มีการส่งเรื่องเอาผิดอย่างน้อยสิบคนในกรณีอ้างยี่ซ่องโจรให้กับกกต.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับแล้วก็จะมีการยุบพรรค อย่างอย่างน้อยหนึ่งพรรคคือพรรคภูมิใจไทยซึ่งเกี่ยวข้องกับเนวินอนุทินลูกเนวิน นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องตกเป็นผู้ต้องหาในกรณีดังกล่าวซึ่งที่ผ่านมาอนุทินชาญวีรกูลก็ยอมรับนะครับว่าได้มีการ ถูกกกต.เรียกสอบสวนในกรณีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย ในขณะเดียวกันก็มีการเอาคืน นะครับหลังจากอนุทินชาญวีรกูลพ้นจากตำแหน่ง ปรากฏว่านะฮะก็มีการ ส่ง ดี เอส ไอ นะฮะบุกเข้าไปเอาผิด สนามบินขนงพระ ติดกับสนามกอล์ฟนะครับของภรรยาอนุทิน นะฮะหลังจากที่ใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นสนามบินเพื่อการท่องเที่ยวโดยปิดถนนเลยนะครับซึ่งเป็นถนนสาธารณะ หลังจากที่มีการเปิดศึกกับทักษิณอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่พิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญนะก็รับคำร้องหนึ่งต่อแปด แปดต่อหนึ่ง นะครับรับคำร้องกรณีโยกงบประมาณนะครับผิดมาตราหนึ่งสี่สี่ นะครับซึ่งทางพรรคก้าวไกลนะหรือพรรคส้มมาแหละพูดง่ายๆพรรคประชาชน ได้ยื่น ฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ขาด นะ พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ในขณะที่พิเชษปฏิบัติหน้าที่อยู่กำลังรอคำพิพากษานะครับซึ่งศาลนัดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าสภาล่มเป็นรอบที่สอง นับองค์ประชุมไปไม่รอดก็พิเชษอยู่เพื่อไทยก็ล่ม นะครับทวีสอดส่อง แล้วก็ ทางภูมิธรรมเวชยชัย ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ทำการชี้แจง ภายในสิบห้าวัน นะครับในกรณีเข้าไป ครอบงำยุ่งเกี่ยวแทรกแซงองค์กรอิสระภารกิจโดยเฉพาะเรื่องของการ ยุบ หรือหัวสวนะครับโดยมีการสั่งการผ่าน ดี เอส ไอ ไปก็เลยเป็นประเด็นความขัดแย้งที่ กำลังเกิดขึ้นแล้วก็บานปลาย นอกจากนี้ศาลก็ยังนัดให้มีการตัดสินกรณีทักษิณชินวัตร ในกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ทักษิณขึ้นศาลหนีนักข่าวนี้นักข่าวนี้นักข่าวโดยมีคนเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งฮะก็ไปให้กำลังใจทักษิณตู้สู้ทักษิณตู้สู้ตามสไตล์ตามฟอร์มเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันนะสมชายวงศ์สวัสดิ์ นะซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับ เป็น ผู้พิพากษามาก่อนก็ไปนั่งให้กำลังใจกดดันศาลในกรณีการไต่สวน นะครับในกรณีที่เกิดขึ้น ศาลกลัวที่ไหนก็ไต่สวนอย่างเปิดเผย ในกรณีเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับในขณะที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษิณ ครอบงำพรรคการเมือง นะครับ หกพรรคการเมืองที่จะมีการยุบพรรคเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของมาตราหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ทักษิณคงรอดทั้งหมด นะคงรอดทั้งหมด ในขณะที่วันที่ยี่สิบสองสิงหาศาลก็จะมีการตัดสินเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อาจารย์ไพศาลก็เชื่อรอดหมด <laughs> ก็เป็นวิธีคิดของเขานะ นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นยังไงบ้างทุกอย่างมันบีบเข้ามาแล้ว นะครับเรื่องของหนึ่งสี่สี่ก็มีการขับเคลื่อนละเดินอย่างเต็มรูปแบบเดินเครื่อง long term นะครับในขณะที่ กกต.นะฮะจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ส่งฟ้องเรื่องของ วสว นะครับยังคงอยู่ที่ คณะกรรมการใหญ่พิจารณา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของครอบงำพรรคการเมืองหกพรรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะฮะ กกต.ก็บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมและพร้อมฟ้องทันทีพร้อมจัดการยุบพรรคทันที ข้ามปีมาจนถึงเวลานี้เดือนกรกฎาคมขณะทำคลิปเนี่ย ก็ยังไม่ฟ้องนิ่งเฉยบอกโอ้ยยังเหลืออีกหลายขั้นตอนยังไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง นี่คือกกต.ฮะ นะที่กำลังเกิดขึ้นผมว่าเดี๋ยวคงคงมีคนเดือดร้อน ได้ข่าวว่าจะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับปปช.ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ มันคงจะเหมือนกับคดี วาสนาเพื่อนลาภ ที่สุดท้ายกกต.ชุดนั้นติดคุกกันละนาวเลย นะติดคุกยาวๆยาวๆด้วยแล้วพ้นจากตำแหน่งด้วยแล้วก็มีการคัดสรร เจ้าที่ปปช.กันใหม่หมดเลย เจ้าที่กกต.กันใหม่หมดเลย ส่วนเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ นะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ มกราในปลายมกรา กกต.ได้ทำหนังสือเตือนรัฐบาลเศรษฐาทวีสินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หลังจากทำหนังสือเตือนไปแล้ว ว่าการแจกเงินดิจิตอลนะครับการแจกเงินเนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญ ผิดพรบวินัยการเงินคลังผิดพรบเงินตรา แต่ปรากฏว่า นะครับทั้งครม.สส สวยังผ่านงบประมาณดังกล่าวตั้งแต่เริ่มต้นนะ สภาสูงสภาล่างเนี่ย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากกต.พบการกระทำความผิดแล้วซึ่งรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในวรรคที่ห้าจะไม่ผิดนะ ระบุชัดเจนนะ ว่าต้องดำเนินการโดยพลัน แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฮะ เกือบสองปีสองปีอะไรสองปีกว่าๆแล้ว ปีกว่าๆไม่ใช่สองปีปีกว่าๆกกต.ปปช.ก็ยังคงไม่ทำอะไร ยังคงนิ่งเฉย รอเอกสารยังไม่ได้ ปีกว่าๆนะครับ ทั้งที่รัฐธรรมนูญเขียนชัดนะว่าต้องดำเนินการโดยพลันซึ่งมีโอกาสเข้าองค์ประกอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับอันนี้ตอบถ้าเกิดว่าถูกฟ้องขึ้นมาถูกดำเนินคดีขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นปปช.ตอบศาลยากมากเลย นะฮะเรียนด้วยความปรารถนาดีนะตอบยากมากๆเลย นะครับและคดีนี้ในกรณีสองประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญล่ะ นะฮะเพราะรัฐธรรมนูญเขียนมัดไปหมด นะครับแต่มีการเพิกเฉยเนี่ยก็หนีไม่พ้น นะครับเรื่องนี้ นะครับส่วนจะมีถุงขนมไม่มีถุงขนมนี่ก็มารอดูกันนะว่ามีจริงหรือเปล่านะบางคนก็ว่ามีบางคนก็ว่าไม่มีแต่ที่แน่สถานการณ์ตอนนี้การเมืองเนี่ยมันกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของแพ่ง คดีแพ่งนะครับแล้วก็คดีอาญานะครับ เรื่องของจริยธรรมการหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเขียนไว้เรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับอื่นไม่มี นะครับตอนนี้ก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วการเมืองกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงฮะมีการฟันธงบอกว่าเดือนสิงหาคมสู่เดือนการเปลี่ยนแปลงจริงไหมก็อย่างที่ผมเรียน จริงแต่คงจะยื้อไปถึงสิ้นเดือน สิงหาคมนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ